นางแมวเอ๋ยขอฟ้าขอฝนขอน้ำมนต์รถแมวข้าบังขอเบี้ยข้าจางนางแมวข้ามาขอฝนสักขาตกมาสักทีตกได้ตกดีตกทีไกลไกลตกน้อยตกใหญ่ฝนเทลงมาให้ฝนเทลงมาเทลงมาให้ฝนเทลงมาฝนตกรถต้นลำเจียกตามีหัวเปียกวิ่งกลางถนนตามาวิ่งหลอกออกมาเล่นโคลนเขากล้าถูกฝนก็ตกดอกออกใบ ฝนตกขังไรขังนากุ้งหอยปูปลากบเขียดทั้งหลายเห็นน้ำขังนาปูปลาชื่นใจพากันปล่อยไข่ออกอยู่ในกลางนา ฝนไม่ตกระหกระเหินพระอินทร์นั่งเมินไม่มองเลยนะข้าขอบนบานให้ฝนตกมาอย่ามัวฉันน้ำชากับถั่วตัดอยู่เลยฝนไม่ตกข้าวกล้าแห้งเหี่ยวพระอินทร์เขียวเขียวอย่าทำเมินเฉยขอให้ฝนตกมาบ้างเถิดเอ่ยจะให้นั่งสังเวยข้าวเหนียวใหม่ไก่ตอนนางแมวเอ่ยขอฟ้าขอฝนขอน้ำมนต์รถแมวข้าบังขอเบี้ยข้าจางนางแมวข้ามาขอฝนสักขาตกมาสักทีตกได้ตกดีตกที่ไกลไกลตกน้อยตกใหญ่ฝนเทลงมาให้ฝนเทลงมาเทลงมาให้ฝนเทลงมา